สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายประเด็นครับท่านรวมถึงเรื่องของชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยคาราคาซังกับทักษิณชินวัตรมาชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมและเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้ศาลนัดชี้ชะตานะครับท่านหลังจากทักษิณได้ทำการฟ้องนายชวนหลีกภัยนะเนี่ยโอ้ยศึกเสือคู่นะครับถามเสือคู่ยังไงวะเนี่ยอืมนายกชนนายกนะครับท่านผู้ชมทักษิณก็ได้ฟ้องชวนหลีกภัยไปนะครับท่านผู้ชมประมาณว่าหมิ่นประมาทหรืออะไรประมาณนี้นะครับท่านปมไหนจะเนี่ยเอ๋ยปมที่ได้ไปขึ้นเวทีนะครับท่านที่โรงเรียนประชาธิปัตย์อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วบอกว่าเนี่ยสาเหตุที่ไฟใต้ระทึกอะไรวะเนี่ยปะทุขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็เพราะว่าทักษิณหรือไม่นะครับท่านจำไม่ค่อยได้แล้วอะไรประมาณนี้เนี่ยรู้ไหมเนี่ยตอนผมเป็นรัฐบาลเนี่ยไฟใต้ปะทุไปแล้วนะเนี่ยดับมอดไปแล้วนะแล้วยังไงทักษิณกลับมาบอกว่าเนี่ยโจรกระจอกมาเลยอะไรวะเนี่ยสถานการณ์ไฟใต้เลยลุกลามบานปลายขึ้นมาใหม่นะครับท่านผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้นศาลก็นัดตัดสินวันนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเฮ้ยผมนี่แน่เจ็บใจเหลือเกินกันเลยทีเดียวทำไมไม่มีสสที่สอบได้นะครับท่านผู้ชมที่ไม่ใช่สสสอบตกนั้นไปให้กำลังใจในหัวชวนของผมบ้าง หรือว่ามีแล้วเราไม่เห็นว่าก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้พ่ายแพ้มาทั้งชีวิตครับท่านรอบนี้ขอชนะกับเขาบ้างนะครับท่านผู้ชมแต่พ่ายแพ้มาทั้งชีวิตที่ว่านั้นคือแพ้เลือกตั้งแล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้อืมหลังจากชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมอยู่ประชาธิปัตย์มาชั่วนาตาปีไม่เคยชนะไทยรักไทยเลยครับท่านตั้งแต่มีทักษิณชินวัตรวันนี้ได้เฮเว้ยเฮ้ยโดยด่วนครับท่านชวนหลีกภัยเฮลั่นนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าลั่นทุ่งหรือเปล่าหลังศาลยกฟ้องชวนหลีกภัยนั่นเนี่ยคดีหมิ่นประมาททักษิณชินวัตรชี้มีสิทธิวิจารณ์ได้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมเอ้ยสาเหตุมาจากการหมิ่นประมาทนี้เกิดมาจากปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับท่านผู้ชมที่ชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยไปวกเวกวกเวกตรงนั้นไปแพร่มสอนชาวบ้านตรงนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นวันนี้ชวนหลีกภัยของผมชนะแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่สะใจสะใจถามสะใจเรื่องอะไรดีใจนะครับท่านผู้ชมได้เห็นลุงชวนของผมนี้ชนะกับเขาบ้างเฮ้ยแต่อยากเห็นอีกเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมคืออยากจะเห็นชวนหลีกภัยของผมนั้นชนะเลือกตั้งบ้างจะได้ไหมสักครั้งในชีวิตก่อนที่ผมจะรีบด่วนตายไปก่อนนะครับท่านผู้ชมควบคู่กับหมอวรงค์ครับท่านไอ้นั่นก็แพ้ไม่ปันเพื่อนปันฝูงเลยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรโดยตอนนี้ครับท่านชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยหลังจากออกมาสั่งสอนชาวบ้านชาวช่องอย่างนั้นออกมาสั่งสอนชาวบ้านชาวช่องอย่างนี้แล้วก็ไอ้พรรคเพื่อไทยนี่มันก็เหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้มาจากอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดหรือเปล่านั่นเนี่ยมาทำให้ผมเดือดเหลือเกินกันเลยทีเดียวบอกว่าอะไรจ้ะเนี่ยทำให้ผมเดือดเนี่ยบอกว่าอะไรน้องหนูบอกมานะเฮ้ยบอกว่าชวนหลีกภัยเนี่ยให้เอาเวลาไปปัดกวาดอะไรวะเนี่ยที่บ้านตัวเองก่อนดีกว่าอะไรประมาณนี้มันเจ็บปวดหัวใจกันเลยทีเดียวนะเนี่ยรู้หรือไม่บ้านในหัวชวนของผมนี่ตอนนี้เขากำลังของงบทำถนนอยู่ ใช่ไหมวะ ไม่แน่ใจว่ามันได้งบหรือยังนะเนี่ยสมัยยิ่งลักษณ์ผมไม่ได้งบทำถนนเลยนะเนี่ยเนี่ยดูสิมันส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาคุมรัฐมนตรีคมนาคมซึ่งตอนนั้นเป็นชัชชาติแล้วเนี่ยไม่ยอมให้งบผมทำถนนเลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมพร้อมกันนี้ได้ทำการขอบคุณประยุทธ์เนี่ยประยุทธ์มันดีมากเลยนะเนี่ยมันให้งบผมทำถนนอะไรประมาณนี้โอ้ยก็ช่างกันมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากชวนหลีกภัยนะครับท่านผู้ชมโดนสสลอยแพเว้ยเฮ้ยอ้างว้างเปลี่ยวเปล่านะครับท่านผู้ชมเหมือนกับจะเฉดหัวทิ้งกันเลยทีเดียวถ้าเกิดเป็นผมนี่คงจะไม่น่าด้านอยู่ต่อแล้วแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมติชนส่งเข้าประกวดครับท่านหลังจากชวนหลีกภัยนั้นเนี่ยศาลยกฟ้องกรณีหมิ่นทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้โวลั่นชนะอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยครับท่านในหัวของผมนั้นเนี่ยเกียรติอะไรมาเนี่ยกรีดทักษิณชินวัตรครับท่านชวนกีดทักษิณหายป่วยคนรู้ทั้งเมืองว่ารัฐบาลละเลยความเสมอภาคสร้างความเหลื่อมล้ำชี้การเข้าพรรคเพื่อไทยทำได้เพราะเป็นพรรคของท่านอะไรประมาณนี้ว้ายตายแล้วตายแล้วมันก็เหมือนกับชวนหลีกภัยเลยที่จะไปเข้าประชาธิปัตย์ถามทำไมเหรอจ๊ะเนี่ยประชาธิปัตย์ก็เป็นพรรคของท่านชวนหรือไม่เฮ้ยมันก็มีคนไม่ยอมนะครับท่านผู้ชมวิ่งแล่นเข้ามาเลยครับท่านเฮ้ยจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยถามมึงคือใครก่อนนี่เราคือสาวกประชาธิปัตย์มันจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะเนี่ยประชาธิปัตย์ไม่มีเจ้าของเฮ้ยไม่มีเจ้าของยังไงวะเนี่ยเห็นนายชวนหลีกภัยเนี่ยอืมนั่งเหมือนกับเป็นเจเวตนะครับท่านผู้ชมใครผ่านไปผ่านมานั้นต้องไหว้เพราะอะไรไม่รู้นะครับท่านเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นเจเวตนั่งอยู่หน้าพรรคอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าตอนนี้เว้ยเฮ้ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังจะกลับมาคืนฟอร์มแล้วนะเว้ยเฮ้ยแล้วยังไงต่อชวนหลีกภัยตอนนี้ก็อืมเปรียบเสมือนกับที่พึ่งนะครับท่านผู้ชมผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคอะไรวะเนี่ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยชวนหลีกภัยเว้ยเฮ้ยฟังอยู่เป็นอย่างไรบ้างตอนนี้นายหัวสบายดีหรือไม่ชวนหลีกภัยครับท่านซัดทักษิณนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยหายป่วยหรือไม่หายป่วยเนี่ยคนรู้กันทั้งบ้านทั้งเมืองว่าประชาธิปัตย์แพ้แล้วเป่านกหวีดไอ้ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยโอ้โหตาฝาดตาฝาด บ้าประชาธิปัตย์แพ้แล้วเป่านกหวีดมีหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่รู้ว่าไอ้พรรคการเมืองหอกหักสักกระเบือพรรคไหนครับท่านปีสี่แปดปีสี่เก้านะครับท่านผู้ชมทักษิณชินวัตรได้ทำการยุบสภาแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจ้าจัดการเลือกตั้งใหม่แล้วก็มีพรรคบางพรรคครับท่านประชุมกันแล้ว มึงฟังก่อนไอ้เวนบอยกูยังไม่ได้พูดเลยอ๋อโทษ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 เฮ้ยเฮ้ยปรึกษากันหน่อยถามมีเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยการเลือกตั้งรอบนี้เราจะทำอย่างไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเราจะชนะมันได้บ้างหรือไม่อะไรประมาณนี้สุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าตอนนี้เฮ้ยดูท่าทางแล้วไม่น่าจะชนะเอ้ยทำอย่างไรดีเพื่อนอืมอย่าลงเลือกตั้งเลยเพื่อนบอยคอตเลือกตั้งอะไรประมาณนี้มีหรือเปล่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมอย่าไปเชื่อแล้วมึงพูดทำไมผู้ชมว่ามันไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าบรรยากาศของพรรคประชาธิปัตย์นั้นจะคึกเคงคืนคืนอะไรวะเนี่ยคึกเคงอะไรวะคืนเคงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมหลังจากตอนนี้ครับท่านสลิมแห่เดือดนะเนี่ยโวยลั่นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวชวนหลีกภัยชนะคดีทำไมคนมาต้อนรับน้อยไม่เหมือนกับทักษิณชินวัตรเลยทำไมทักษิณเนี่ยเอ้ยคนถึงมาต้อนรับเยอะนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้กูก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแล้วต้องทำอย่างไรต่อไอ้ก็เลยต้อง tie-in นะครับท่านผู้ชมโดยว่างๆครับท่านไม่มีอะไรทำก็ add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้อันนี้ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมมีหลายอย่างครับท่านเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลาเกล็ดขาวอบกรอบแอลมอนด์ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนเอ้ยโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีอันนี้คือแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชมปลาหมึกบดปลาหมึกทุบครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านสั่งซื้อกันเข้ามาได้แล้วขาดอะไรอีกไหมจ๊ะตอนนี้อืมยังไม่ขาดนะครับท่านผู้ชมอินทผลัมครับท่านห้าร้อยกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับท่าน add ไลน์ Nut View Shop นะครับท่านผู้ชมวิบวับ Nut View โนสลิมคือเสื้อสี่ร้อยบาทพร้อมส่งครับท่านแม้ว่าท่านอยู่ที่ม็อบคอปทนะเนี่ยถ้าเกิดเพียงท่านสั่งซื้อเสื้อมายังไงจ๊ะเนี่ยผมก็ยินดียินดีอะไรน้องหนูยินดีไปส่งให้ถึงที่นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดไปถึงที่นี้เราจะหาเจอหรือเปล่าวะเนี่ยถามทำไมถึงคิดแบบนั้นว่าจะหาม็อบไม่เจอมันเงียบนะครับท่านผู้ชมอาจจะเฮ้ย วันนั้นเดินทางไปทีนึงแล้วเพื่อนผมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้มีการประชุมม็อบกันแน่เลยเว้ยเฮ้ยเข้าไปสอดส่องดูสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ้าเขาเล่นหมากฮอสกันนะครับท่านผู้ชมมาสุมหัวกันประมาณ เจ็ดแปด คนอะไรกันประมาณนี้มันก็นึกว่าโอ้ยมีคนออกมาชุมนุมนะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโอ้ยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชวนหลีกภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมชนะคดีทักษิณชินวัตรอะไรประมาณนี้หลังจากโดนทักษิณฟ้องหมิ่นทีนี้ก็เหลือที่จะต้องรอให้ชนะอีก สองสาม อย่างนะครับท่านผู้ชมล่อเหลือเกินเกินเลยทีเดียวชวนหลีกภัยกล้าหรือไม่ในการลงอะไรวะเนี่ยสสเขตนะครับท่านผู้ชมในจังหวัดตังบ้านตัวเองสองที่อยากจะเห็นล่ะจ้าเฮ้ยอยากจะเห็นประชาธิปัตย์ชนะบ้างนะครับท่านผู้ชมหลังจากพ่ายแพ้ครับท่านต่ำเตี้ยเลี่ยดินตอนนี้โอ้ยแทบปี๊บคุมหัวนะครับท่านผู้ชมรอบหน้าเนี่ยจะเหลือถึงสิบคนหรือเปล่าวะนะเนี่ยเฮ้ยมันเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยครับท่านปากว่าตาขยิบนั้นเนี่ยเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่ชาวบ้านหรือเปล่าตามที่ประชาชนบอกออกมานั้นไม่มีในประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมและมีที่ไหนไม่มีที่ไหนทั้งสิ้นนะครับท่านอืมก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมดีเกือบหาทางลงไม่เจอกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามว่าจะเป็นอย่างไรนะครับท่าน อ่าข่าวสดชวนหลีกภัยเฮสารยกฟ้องหมิ่นทักษิณพูดโจรถึงโจรกระจอกรอดูรัฐบาลเศรษฐาจะดับไฟใต้อย่างไรอะไรประมาณนี้เฮ้ยดับไฟใต้อย่างไรไม่รู้นะก็เรื่องผู้ชมแต่อย่าไปใช้น้ำดับนะเนี่ยถามทำไมจ๊ะเนี่ยโอ้ โอ้ไปไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมขออภัยครับท่านมุกไปกี้มันแป๊กนะครับท่านผู้ชมบือบือไปครับท่านเริ่มใหม่เริ่มใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้โอ้ยสนั่นลั่นทุ่งโซเชียลกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลังจากใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีครับท่านก้าวไกลก็ได้ top form อย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่เมื่อวานเมื่อวานซืนนั้นเนี่ยมันมีกระแสเป็นไวรัลออกมาถามปมไหนจ้ะเนี่ยเฮ้ยปมประเด็นที่ว่านับเลขนะครับท่านผู้ชมหลักล้านหลักอืมสิบล้านหลักร้อยล้านอะไรประมาณนี้โดยอะไรวะเนี่ยโอ้ยตอนนี้แห่ไอ้นั้นกันทั้งโซเชียลนะครับท่านผู้ชมตัวเลขแบบนี้เนี่ยท่านอ่านว่าอย่างไรครับท่านเจ็ดหกแปด หกศูนย์หนึ่ง แปดศูนย์ศูนย์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมบางคนนั้นเนี่ยก็อ่านว่าเนี่ยเจ็ดสิบหก แปดล้านอะไรประมาณนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่เออแล้วมาอ่านว่าอะไรจะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมการศึกษาผมน้อยครับท่านแต่ถ้าเกิดจะให้ผมต้องอ่านนะเนี่ยเจ็ดสิบหกล้านเออ เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งพันแปดร้อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้กูน่าจะถูกเว้ยเฮ้ยเจ็ดร้อยหกสิบแปดล้านหกแสนหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับท่านผู้ชมโอ้ยก็เป็นที่ถกเถียงกันในสภาครับท่านหลังจากคุณทิศนาชุนวันนะครับท่านผู้ชมได้ทำการอ่านตัวเลขผิดครับท่าน เจ็ดสิบหกล้านแปดเอ้ยไม่ใช่ผิดขอโทษขออภัยสไลด์สไลด์ขอสไลด์เร็วเร็วเร็วกูหน้าแตกเอ้ยไม่ใช่ยังไม่มีโอ้ยตอนนี้ก็เป็นไวรัลในโลกโซเชียลออนไลน์นะครับท่านผู้ชมแห่คิดคำนวณคณิตวิเคราะห์อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวให้เราก็ลงไปข้างล่างนะครับท่านผู้ชมแม่จ๋ากำลังทำอะไรนะเนี่ยหมกมุ่นอยู่กับตัวเลขแม่กำลังหมกมุ่นอยู่กับตัวเลขเจ็ดร้อยกว่าล้านนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วเกิดอะไรขึ้นอีกจ้าตอนนี้ก็ต้องเฮ้ยถามถึงหมอวรงค์นะครับท่านผู้ชมหายหัวกระบาลไปไหนเว้ยหลังจากเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดเปรียบเสมือนผีนะเนี่ยตายสิบปีก็ดีเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมมันช่างเป็นอะไรที่โอ้ยน่าหดหู่นะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยลงเลือกตั้งไม่เคยชนะเลยนะครับท่านเลือกตั้งปีหกสองนะเนี่ยสองรอบที่แล้วก็แพ้เว้ยเฮ้ยลงชิงหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้อีกนะครับท่านแล้วรอบที่ผ่านมาเหรอจ๊ะเฮ้ยอุตส่าห์ตั้งชื่อพรรคนะครับท่านเป็นพรรคไทยภักดีมีคชโยธีมีอู้หฤทัยอยู่ข้างซ้ายข้างขวานะครับท่านผู้ชมหมอวรงค์คุยโวไว้ค่อยหักปากกาเซียนวอนประชาชนได้ไหมหันมาเลือกประชาอะไรวะเนี่ยหันมาเลือกพรรคไทยภักดีให้ถล่มทลายเพราะว่าตอนนี้ไทยภักดีโดนโพนะครับท่านผู้ชมสำนักโพไม่รู้สำนักไหนถามโดนอะไรเนี่ยโดนดูถูกนะครับท่านผู้ชมว่าจะไม่ได้สสในกทมเลยว่าลงเชิญชวนครับท่านแต่ไม่ใช่ชวนหลีกภัยเชิญชวนคนทั้งหลายให้มากานะครับท่านสุดท้ายได้ไหมจ๊ะ แม้แต่คนเดียวยังไม่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็แนะนำหมอลง มึงอย่าเพิ่งตายเอ๊ะไม่ใช่โอ้ยังไม่มีนะครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยตอนนี้หมอวรงค์ครับท่านสอที่อโวยแหลกแล้วหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจ หลังจากเราสลิมลอดช่องนะครับท่านผู้ชมตอนนี้แต่ว่าไม่เกี่ยวกับดารานกหวีดนะครับท่านผู้ชมนกสินใจท็อปดารณีนุชเหมียวปวรัตน์ม้าออนภาตอนนี้เงียบหายไปในสายลมเลยก็ไม่รู้ว่าจะโอ้ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับท่านผู้ชมข่าวข่าวเงียบหายไป สองสาม ปีเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ถึงนะครับท่านผู้ชมแต่เงียบหายกันไปเลยก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะครับท่านผู้ชมสลิมเดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านระบอบทักษิณมันกลับมาแล้วตอนนี้เนี่ยตอนนี้เราจะทำอย่างไรกันดีพี่น้องถามที่ไหนเจ้าเนี่ยบนเวทีม็อบแห่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเข้าไปฟังครับท่านเพิ่งไลฟ์สดมาไม่โอ้หลายชั่วโมงแล้วนะครับท่านผู้ชมยอดการกดไลค์นี่แม่มึงเอ้ยมหาศาลถามมหาศาลเท่าไหร่โอ้ประมาณสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบไลค์นะครับท่านผู้ชมมากสุดห้าสิบไลค์อะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากครั้งก่อนครับท่านไม่รู้ว่าเหล่าบรรดาอดีตนกหวีดหรือเปล่านั่นเนี่ยออกมาโวยว่าเฮ้ยทักษิณมาเป็นแบบนี้ได้อย่างไรทำไมไม่ยอมนั่งเครื่องบินอะไรวะเนี่ยร่วมกับชาวบ้านชาวช่องทำไมถึงนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนะเนี่ยรู้ไหมเหมือนเปลืองน้ำมันอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อก็ได้มีการโวกเวกโวยวายนะครับท่านผู้ชมทำไมทักษิณเป็นแบบนี้ทำไมทักษิณนั่งรถป้ายทะเบียนสวยวันนี้สลิมมึงเตรียมสั่นได้เลยเว้ยเฮ้ยฟังทางนี้โดยส่องตาแตกครับท่านข่าวสดเออข่าวสดส่งเข้าประกวดส่องตาแตกนั่นเนี่ยทะเบียนรถหรูของทักษิณชินวัตรที่เขาอะไรวะที่เข้าเพื่อไทยครั้งแรกนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มวลชนแห่รับครับท่านลุ้นให้โชคอะไรกันประมาณนี้โดยโชคอะไรจะเนี่ยโชคดีหรือเปล่าบอกไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยเหล่าบรรดานกหวีดลอดช่องสลิมทั้งหลายแหล่มึงเตรียมดิ้นได้เลยนะเนี่ยเฮ้ยอย่าลืมนะเว้ยเขาต้องไปที่กรมคุมประพฤติถามไปทำไมเจ้าเนี่ยไปยื่นเรื่องนะครับท่านต้องยุยุมันยุมันไปเรื่อยๆเฮ้ยว่าลงฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มไปยื่นเรื่องนะเนี่ยทักษิณจะมาครอบงำด้วยเนี่ยเนี่ยเดินทางมาพรรคเพื่อไทยโดยด่วนครับท่านทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งครับท่านได้เดินทางด้วยรถเบนท์ลี่นะครับสีดำทะเบียนพอสำเภาคอควายเก้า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 กรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้มาที่ไหนจะเนี่ยมาที่พรรคเพื่อไทยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้บรรดารอดช่องสลิมทั้งหลายของผมจะเป็นอย่างไรแล้วเนี่ยถามทำไมเหรอจ้าอุตส่าห์เป่านกหวีดไล่แทบตายนะครับท่านผู้ชมไล่ทักษิณไปได้แล้วนั่นเนี่ยเมื่อปีสี่เก้าแล้วปีห้าเจ็ดก็ไล่น้องสาวไปได้แล้วนะครับท่านผู้ชมปีห้าเจ็ดไล่ยิ่งลักษณ์ไปแล้วอะไรตอนนี้กลับมาอีกแล้วมันเป็นไปได้อย่างไรแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เตรียมจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะมีปรากฏการณ์สลิมสั่นหรือเปล่าถามปรากฏการณ์สลิมสั่นคืออะไรจะเนี่ยรับไม่ได้นะครับท่านผู้ชมทำไมทักษิณนั่งรถหรูทำไมไม่นั่งรถตุ๊กๆนะครับท่านผู้ชมรถกระบะซูบารุอะไรพวกนี้โอ้ยก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวครับท่านไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เว้ยเฮ้ยไอ้ม็อบคปทเนี่ยกูก็ทนมึงมานานแล้วนะเนี่ยหลังจากเมื่อกี้นะครับท่าน สดสดร้อนๆกันเลยทีเดียวสดสดกว่านี้ก็ปลาในแม่น้ำแล้วนะครับท่านผู้ชมถามเรื่องอะไรเหรอจ๊ะผมได้เข้าไปสอดแนมนะครับท่านในเพจของอะไรวะเนี่ยคปทนะครับท่านผู้ชมเออก็ได้มีการบรรยายสรรพคุณไว้อย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอย่างนั้นอย่างนี้โดยคนแม่มึงเอ้ยเยอะอย่างนี้โอ้ยเป็นผมนี่กลับบ้านไปแล้วนะครับท่านโดยอันนี้โอ้แคปมาเมื่อสาม สามสิบสามนาทีตอนที่มันเริ่มจัดไลฟ์นะครับท่านผู้ชมไลฟ์สดการชุมนุมทวงคืนกระบวนการยุติธรรมไทยยี่สิบหกมีนาคมณสะพานสมัยชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลแล้วก็ลงท้ายนะครับท่านเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยคปทโอ้ยดีนะเนี่ยคปทผมไม่อ่านเป็นควอย่างอื่นนะท่านผู้ชมอะไรประมาณนี้ทวงคืนกระบวนการยุติธรรมไทยผ่านไป คนกดไลค์ก็อยู่เท่านี้นะครับท่านผู้ชมมึงกลับบ้านซะเถอะเว้ยเฮ้ยถ้าเกิดสมมติจัดได้เท่านี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมกระแสเนี่ยเนี่ยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับท่านแต่ที่แน่ๆนะเนี่ยโอ้ยสลิมเฮลั่นนะครับท่านผู้ชมบอกตอนนี้เว้ยเฮ้ยความหวังของหมู่บ้านมาแล้วถามเรื่องอะไรเนี่ยชวนคณะอะไรวะเนี่ยชวนชนะคดีทักษิณนะครับท่านผู้ชมผมก็เหลือเกินกันเลยทีเดียวนะเนี่ยยินดีกับนายหัวชวนด้วยเว้ยเฮ้ยชนะทักษิณได้สักทีโอ้ยอยากจะเห็นชนะอย่างอื่นบ้างนะครับอยากจะเห็นอะไรจะเนี่ยอยากจะเห็นในการชนะเลือกตั้งบ้างนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะดันเอ้ยเป็นบุญตาได้รีบเห็นก่อนที่อะไรวะเนี่ยยมบาลจะเรียกไปสอบสัมภาษณ์อีกรอบที่สองรอบที่สามหรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านหลังจากที่เมื่อกี้สลิมลอดช่องกี้กันเป็นแถวนะครับท่านผู้ชมทักษิณไปแบบนี้ได้อย่างไรทำไมนั่งรถตองเก้าเดี๋ยวก็มีอีกนะครับท่านผู้ชมเก้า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 ป้ายสวยนั่งรถหรูแบบนี้ได้อย่างไร ตอนนี้ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมอนาคตไม่แน่ไอ้พวกม็อบส้นตีนส้นมือนี่อาจจะไปพูดบนเวทีหรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆทักษิณเข้าพรรคเพื่อไทยอิงครับท่านและก็รัฐมนตรีแห่ต้อนรับมวลชนตะโกนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เฮ้ยทำไมไม่ตะโกนหาในหัวชวนของผมบ้างเลยนะเนี่ยอ๋อมันผิดพรรคนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยทำไมประชาธิปัตย์นะเนี่ยตอนในหัวชวนของผมเข้าไปในพรรคนะครับท่านผู้ชมเดินไปแล้วตอกแตกตอกแตกมาอืมพระแม่พออะไรวะธรณีปีมวยผมอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนั่งอยู่ตรงนั้นระหว่างเดินไปเดินมานะครับท่านอันนี้เป็นเรื่องนิทานนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยก็เอ๊ะรู้สึกเหนื่อยเว้ยเฮ้ยจะทำยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเห็นเก้าอี้อยู่ตรงนั้นแล้วเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นชวนหลีกภัยก็เอาเก้าอี้นะครับท่านผู้ชมมานั่งข้างข้างๆกับแม่อะไรวะพระแม่ธรณีปีมวยผมนะครับท่านนั่งไปดิ เหมือนกับนั่งรอคนนะครับท่านเฮ้ยมันเบื่อเหลือเกินเว้ยเฮ้ยเฮ้ยจะทำอย่างไรให้ชนะทักษิณได้สักทีวะเนี่ยตอนนี้มันก็มีก้าวไกลเข้ามาอีกแล้วภาคใต้กำลังจะดีๆอยู่แล้วนะเนี่ยพรรคเราแพ้เนี่ยสาเหตุก็เพราะว่าพรรคเราเนี่ยสู้กำลังเงินไม่ไหวพรรคเราไม่ซื้อเสียงอะไรประมาณนี้เออก็ปล่อยให้มันแพร่ไปเรื่อยนะก็ท่านผู้ชมแล้วประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาล่ะจ๊ะ ไหวนะครับท่านบ้างก็ซื้อน้ำแดงนะครับท่านผู้ชมบ้างก็จุดธูปครับท่านแล้วก็งงเหลือเกินกันเลยทีเดียวธูปที่จุดเนี่ยแม่มึงเอ้ยเป็นธูปดอกเดียวด้วยนะครับท่านแล้วก็ตั้งอะไรประมาณนี้นายชวนหลีกภัยขณะที่กำลังนั่งคิดอะไรไปเพลินๆนะครับท่านผู้ชมหันมาอีกทีหนึ่งเฮ้ยมันมาได้อย่างไรถามอะไรน้ำแดงและธูปนะครับท่านผู้ชมแต่สินค้า Nut View Shop นี้ถ้าเกิดอยากจะได้ต้องสั่ง add ไลน์ Nut View Shop เข้ามานะครับท่านผู้ชมว่าไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรครับท่าน let it be ช่างกันมันไปก่อนโดยตอนนี้โอ้ยประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการครับท่านชูอย่างสุดตัวกันเลยทีเดียวแต่ไม่ใช่ชูโลงนะครับท่านผู้ชมและโลงที่ว่านี้ก็ไม่ใช่เทพพนมโลงจำปาหรือว่าสุริยาหีบศพนะครับท่านมิติใหม่แห่งการนอนหลับแล้วฟื้นยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์อันนั้นยังไม่มีนะครับท่านแต่ที่มีแล้วแน่ๆตอนนี้โอ้ยเดือดดาลนะครับท่านผู้ชมโดยนายถวิลครับท่านไม่รู้ถวิลเปลี่ยนสีหรือเปล่านะเนี่ยซัดรัฐบาลช่วยทักษิณพ้นโทษทำลายระบบยุติธรรมคุยโวลั่นรอกฎหมายเช็คบิลนะครับท่านผู้ชมไว้ตายแล้วตายแล้วเฮ้ยแบบนี้ไอ้พวกไปเป่านกหวีดจะเป็นอย่างไรบ้างนะเนี่ยอ๋อไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะพวกไอ้ไปเป่านกหวีดนี่มันเป็นคนดีเฮ้ยใครบอกเป็นคนดีอืมต้องมีประชาชนชมเขาแน่เลยใช่หรือไม่บอกไม่ใช่ว่ะมันบอกกันเองนะครับท่านผู้ชมโดยถ้าเกิดเป็นคนดีแบบนี้นะครับท่านเกิดอีกสิบชาตินี้ผมก็เป็นคนดีไม่ลงนะครับท่านเป็นคนดีแบบนี้นี่นี่โอ้ยกูเป็นคนเลวแบบเดิมดีกว่านะครับท่านถามทำไมเหรอจ๊ะโอ้ยคนดี คนดีแบบนี้โอ้อย่าเป็นเลยนะครับท่านผู้ชมกูว่าไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรต่อแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่านชาวประชาทั้งหลายแหล่แห่งงสนั่นลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะตอนนี้บุ้งทะลุวังครับท่านประชาชนแห่งงนะเนี่ยหลังจากอดอาหารมาแล้วจำนวนห้าสิบแปดวันกันเลยทีเดียว กูตาฝาดปะวะ ห้าสิบแปดวันนะครับท่านบุ้งทะลุวังอดอาหารห้าสิบแปดวันลดน้ำหนักครับท่านยี่สิบเอ็ดกิโลเผยเรื่องของหยกก็เป็นห่วงแต่เข้าใจอะไรประมาณนี้อืม เออกูก็ไม่รู้จะไปอย่างไรนะครับท่านผู้ชมหลังจากบุ้งทะลุวังนั้นเนี่ยได้ทำการอดอาหารอะไรประมาณนี้ก็ประท้วงเรียกร้องนะครับท่านผู้ชมสิทธิการประกันตัวอะไรพวกนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นจ้าโอ้ยตอนนี้ก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าจะเดินหน้าอย่างไรต่อไปครับท่านมีทั้งกระแสเห็นด้วยมีทั้งกระแสไม่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็กระแสอีกกระแสหนึ่งที่ต้องจับตามองครับท่านว่าจะได้รับการประกันตัวอีกไหมนะครับท่านผู้ชมออกมาอีกหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แล้วก็คดีที่จ่อคิวมาตอนนี้นะครับท่านผู้ชมไกลลนตูดเข้ามาขึ้นทุกทีแล้วก็คืออะไรว่าคดีค้ามนุษย์ของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นะครับท่านก็ไม่รู้ว่าบุ้งจะเป็นอย่างไรนั่นก็ช่างไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆแอดไลน์ Nut View ช็อปนะครับท่านผู้ชมสั่งซื้อสินค้ากันเข้ามาได้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางจริงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน